มาออกแล้ว ขณะนี้ นิกเอลเอ ขณะนี้ทันเดอร์เป็นตัวนำ นิกเอลเอเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายเก้า อันเดอร์เป็นตัวนำนิกเอลเอเป็นตัวที่สองเมกาเทอร์ที่สาม ถัดไปเป็นเอ็มเพส ที่ป้ายแปด นิกเอลเอเป็นตัวนำติดตามด้วย นิกขณะนี้นิกเอลเอเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยทันเดอร์ และ แมกอาเธอร์ ถัดไปเป็นไฟสตาร์ ที่โค้งป้ายเจ็ด นิกเอลเอเป็นตัวนำอยู่ แมกอาเธอร์เป็นตัวที่สองไฟสตาร์เริ่มแรงมาเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็น เฟิร์สคอมมานเดอร์ ที่ป้ายหกศอกข้างตรงในขณะนี้ นิกเอยังเป็นตัวนำอยู่ ติดตามด้วยไฟสตาร์ เฟิร์สคอมมานเดอร์โทมานี่และ แมกอาเธอร์ ทุกม้าในขณะนี้พร้อมแล้วครับที่จะปล่อยออกจากซองครับรอลุ้นได้เลยครับ ม้าออกแล้ว ขณะนี้บีฟินเป็นตัวนำ คู่กับ ชลที ขณะนี้ชลทีเป็นตัวนำ หวันมณีเป็นตัวที่สองบีฟินที่สาม ถัดไปเป็นโกลเด้นมูน และมิดเวซัมเมอร์ ที่ป้ายแปดในขณะนี้ วันมณีเป็นตัวนำชลทีเป็นตัวที่สอง บีดปิงที่สาม ถัดไปเป็นโกลเด้นมูนและนภาทิพย์ ที่โค้งป้ายเจ็ดวันมณีเป็นตัวนำอยู่ชลทีเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นไปเป็นตัวที่สองแล้ว ถัดไปเป็นโกลเด้นมูนบีดปิง ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ชลทีเป็นตัวนำแล้ว ไหวมณีเป็นตัวที่สอง บีดพิวที่สามนภาทิพย์ที่สี่ ถัดไปเป็นโกลเด้นมูน และสารพี พันหนึ่งที่ลาเข้าซองแล้วครับ มาพร้อมปอแล้วครับรอลุ้นกันมาออกแล้ว ขณะนี้รัตนโชคเป็นตัวนำ คู่พันหนึ่งที่วาธัญกรเป็นตัวที่สามมังกรธงชัยที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า รัตนโชคเป็นตัวนำพันหนึ่งที่วาเป็นตัวที่สองธัญกรที่สาม ที่ป้ายแปดรัตนโชคเป็นตัวนำ ธัญกรเริ่มแรงทนายขึ้นเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นฟอร์เซีย ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ รัตนโชคเป็นตัวนำอยู่ธัญกรเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นฟอร์เซีย ขณะนี้รัตนโชคเป็นตัวนำธัญกรเป็นตัวที่สอง ที่ไปออกจากทางตรงธัญกรเป็นตัวนำคู่รัตนโชค ขณะนี้ธัญกรเป็นตัวนำรัตนโชคเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นบัดดี้บอย และคันที่แมน ทุกม้าในขณะนี้พร้อมนะครับที่จะปล่อยม้าออกแล้วรอลุ้นได้เลยครับ ขณะนี้ คุณสุรพลเป็นตัวนำ คุณสุรพลเป็นตัวนำเบบี้เฟสเป็นตัวที่สองคุณสดิ้งที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า คุณสุรพลเป็นตัวนำกับคุณสดิ้ง ถ่ายไปเป็นเบบี้เฟส และพิริยาพร ที่ป้ายแปดในขณะนี้คุณสุรพลเป็นตัวนำกับผู้คุณสดิ้ง ถ่ายไปเป็นเบบี้เฟสพิริยาพร และซันตาโมนิก้า ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ คุณสุรพลเป็นตัวนำ คุณสดิ้งเป็นตัวที่สอง เบบี้เฟสที่สาม ซันตาโมนิก้าที่สี่พิริยาพรที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรงคุณสุรพลเป็นตัวนำคุณสดิ้งเป็นตัวที่สอง เบบี้เฟสที่สามซันตาโมนิก้าที่สี่ ขณะนี้คุณสุรพลเป็นตัวนำคุณสดิ้งเป็นตัวที่สอง ซันตาโมนิก้าที่สามก้าวทัพนำโชคเริ่มแรงทนายขึ้นมาเป็นตัวที่สี่ ทุกมาในขณะนี้พร้อมต่อแล้วครับมาออกแล้ว ขณะนี้ นครเจริญเป็นตัวนำบันมีโชคเป็นตัวที่สองอันนาที่สาม ถัดไปเป็นอาลาดินที่โค้งปลายเก้า นครเจริญเป็นตัวนำอันนาเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปดในขณะนี้นครเจริญเป็นตัวนำอยู่ อันนาเป็นตัวที่สอง วันมีโชคที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ด นครเจริญเป็นตัวนำวันมีโชคเป็นตัวที่สองอันนาที่สาม ที่ป้ายหกจะออกทางตรงนครเจริญเป็นตัวนำอยู่ วันมีโชคเป็นตัวที่สอง อันนาที่สาม ขณะนี้นครเจริญเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วย วันมีโชคถัดไปเป็นอันนา และชนะชาตรี ลูกม้าพร้อมแล้วในขณะนี้ ม้าออกแล้ว ขณะนี้ โกลเด้นบูเป็นตัวนำคุณแจ๋วเป็นตัวที่สองทวีโชคที่สามอิมเปเรเตอร์ที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้าโกลเด้นบูเป็นตัวนำ อิมเปเรเตอร์เป็นตัวที่สองคุณแจ๋วที่สามทวีโชคที่สี่ บุญชนะชัยที่ห้า ที่ป้ายแปด คุณแจ๋วเป็นตัวนำคู่กับโกลเด้นบู ถัดไปเป็นอิมเปเรเตอร์ทวีโชคและบุญชนะชัย ที่โค้งป้ายเจ็ด คุณแจ๋วเป็นตัวนำอิมเปเรเตอร์เป็นตัวที่สอง ขณะนี้คุณแจ๋วเป็นตัวนำอยู่โกลเด้นบูเป็นตัวที่สอง ที่ใบอกคางตรงโกลเด้นบูเป็นตัวนำ ติดตามด้วยคุณแจ๋ว ถัดไปเป็นทวีโชคอิมเปเรเตอร์ และปราบมังกร พร้อมแล้วในขณะนี้ครับ ม้าออกแล้ว ขณะนี้ไวท์ไดมอนด์เป็นตัวนำ วันชนะเป็นตัวที่สอง มรกตสยามที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าวันชนะไวท์ไดมอนด์เป็นตัวนำวันชนะเป็นตัวที่สอง มรกตสยามที่สาม ถัดไปเป็นขวัญใจน้องหวายและหนุ่มปักธงชัย ที่ป้ายแปดไวท์ไดมอนด์เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยวันชนะ ถัดไปเป็น หนุ่มปักธงชัยขวัญใจน้องหวาย ที่โค้งป้ายเจ็ดไวท์ไดมอนด์เป็นตัวนำหนุ่มปักธงชัยเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นรวยทองคำและหนุ่มรายวัน ที่ป้ายอกเธอคางตรงไวท์ไดมอนด์เป็นตัวนำอยู่ หนุ่มปักธงชัยเป็นตัวที่สอง ขณะนี้หนุ่มปักธงชัยเป็นตัวนำแล้ว ติดตามด้วยขวัญใจน้องหวาย และรวยทองคำ มาพร้อมปล่อยแล้วครับในขณะนี้ม้าออกแล้ว ขณะนี้ กบินบุรีเป็นตัวนำ ขณะนี้กบินบุรีเป็นตัวนำ วัชรทรัพย์เป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายเก้ากบินบุรีเป็นตัวนำอยู่ วัชรทรัพย์เป็นตัวที่สอง มีทองที่สามเมฆไมเดย์ที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดกบินบุรียังเป็นตัวนำวัชรทรัพย์เป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นมีทอง และเมฆไมเดย์ที่ป้ายหกจะออกทางตรงกบินบุรีเป็นตัวนำคู่กับวัชรทรัพย์ ขณะนี้ วัชรทรัพย์เป็นตัวนำแล้วกบินบุรีเป็นตัวที่สอง เมฆไมเดย์ที่สาม ถัดไปเป็นเทพบุตรชาวดิน และมีทอง ถูกมาพร้อมแล้วมาออกแล้ว ขณะนี้มังกรแสงลุงเป็นตัวนำ เดนเทย่าเป็นตัวที่สองโชคเกียงไกรที่สามสตาร์เคที่สี่ ที่โค้งไป เก้า มังกรแสงลุงเป็นตัวนำอยู่ ตาเคเป็นตัวที่สองโชคเกียงไกรที่สามเจนเจย่าที่สี่ ถัดไปเป็นทองพญา ที่โค้งป้ายสิทธิ์มังกรแสงลุงเป็นตัวนำอยู่ ตาเคเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายอกทางตรงมังกรแสงลุงเป็นตัวนำ คู่กับสตาเค ที่ไปอกทางตรง มังกรแสงลุงเป็นตัวนำคู่สตาเค ขณะนี้ มังกรแสงลุงเป็นตัวนำคู่สตาเค ขณะนี้ซาเคเป็นตัวนำติดตามด้วยมังกรแสงลุง ถ่ายไปเป็นชีสลูแมน
มาทุกม้าพร้อมนะครับ มาทุกม้าพร้อมนะครับ มาทุกม้าพร้อมนะครับ
มาออกแล้ว ขณะนี้ อาริสาเป็นตัวนำ โชคชนะชัยเป็นตัวที่สองทาเลนโต้ที่สาม ถัดไปเป็นทรงสมรที่โค้งป้ายก้าอาริสาเป็นตัวนำอยู่ โชคชนะชัยเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปดอลิสาเป็นตัวนำโชคชนะชัยเป็นตัวที่สอง โรมันที่สามทาเลนโต้ที่สี่ทรงสมรที่ห้าถัดไปเป็นมโนเลิศ ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ อลิสาเป็นตัวนำอยู่โรมันเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นโชคชนะชัย และทรงสมร ที่ป้ายหกจะออกทางตรงอลิสาเป็นตัวนำอยู่ โรมันเป็นตัวที่สอง ขณะนี้อลิสาเป็นตัวนำโรมันเป็นตัวที่สอง ลูกใหญ่เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นทรงสมรและมโนเลิศขณะนี้อลิสาเป็นตัวนำติดตามด้วยโรมันลูกใหญ่และทรงสมร